ทำไมไทยเงินเฟ้อต่ำ แต่หลายคนรู้สึกว่าค่าครองชีพสูง ในช่วงที่ผ่านมานะคะ ตามหน้าสื่อต่างๆ มักจะพูดถึงว่าเงินเฟ้อของไทยนั้นอยู่ในระดับที่ต่ำมาก จนเข้าใกล้ภาวะเงินฝืดหรือเกือบติดลบ ซึ่งในความหมายนะคะ นั่นก็คือการที่ราคาสินค้าและบริการนั้นเนี่ยแทบจะไม่ปรับขึ้นเลย ซึ่งสวนทางกับความรู้สึกของใครหลายคนค่ะ ที่มองนะคะว่าค่าครองชีพของเรานั้นสูงขึ้นมาก ทำไมหลายคนถึงรู้สึกว่าค่าครองชีพสูง ทั้งทั้งที่ไทยเงินเฟ้อต่ำ ลงทุนแมนจะเล่าให้ฟัง
ขอต้อนรับเข้าสู่รายการลงทุนแมนจะเล่าให้ฟัง
เวลาจะมีความหมายมากขึ้น เมื่อเราได้รับการใส่ใจ และมีคนคอยให้คำปรึกษาเป็นอย่างดี
ยู โอ บี Privilege Banking
ต้องอธิบายก่อนนะคะว่าเงินเฟ้อที่เรามักจะพูดถึงกันนั้นเนี่ยหมายถึงการเพิ่มขึ้นของราคาสินค้าและบริการเทียบกับปีก่อนหน้า ยกตัวอย่างถ้าในปี สองพันห้าร้อยหกสิบ ราคาสินค้าโดยรวมอยู่ที่ หนึ่งร้อย บาท ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด อยู่ที่ หนึ่งร้อยสอง บาท เท่ากับว่าเงินเฟ้อจะอยู่ที่ สองเปอร์เซ็นต์ ทีนี้ลองมาดูตัวเลขเงินเฟ้อของไทยช่วง สิบ ปีที่ผ่านมากันค่ะ ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ลบ ศูนย์จุดเก้าเปอร์เซ็นต์ ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ศูนย์จุดสองเปอร์เซ็นต์ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบ ศูนย์จุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด หนึ่งจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ศูนย์จุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ลบ ศูนย์จุดแปดเปอร์เซ็นต์ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ หนึ่งจุดสองเปอร์เซ็นต์ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า หกจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก หนึ่งจุดสองเปอร์เซ็นต์ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ศูนย์จุดสี่เปอร์เซ็นต์ จะเห็นว่าเงินเฟ้อของไทยต่ำมาก โดย หก ใน สิบ ปีที่ตัวเลขเงินเฟ้อของเราไม่ถึง หนึ่งเปอร์เซ็นต์ แต่ถ้าเทียบกันอีกมุมนะคะ ในฟากของดัชนีราคาสินค้าและบริการ ถ้าเทียบกันในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง กับปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ราคาสินค้าและบริการนะคะ มีการเพิ่มขึ้นถึง แปดเปอร์เซ็นต์ เชื่อว่าหลายคนอาจจะรู้สึกว่าแพงกว่านี้ เพราะว่า แปดเปอร์เซ็นต์ เนี่ยนะคะ เป็นแค่การเปลี่ยนแปลงโดยรวมของสินค้าและบริการทั้งหมด หมายความว่าบางสินค้าหรือว่าบางบริการก็อาจจะมีราคาที่เพิ่มขึ้นมากกว่านี้ โดยเฉพาะในหมวดอาหารและเครื่องดื่ม ซึ่งเป็นสินค้าจำเป็นสำหรับทุกคน มีราคาปรับเพิ่มขึ้นถึง สิบสองเปอร์เซ็นต์ หรือก็คือจากอาหารจานละ หกสิบ บาท กลายเป็น หกสิบเจ็ด บาท ซึ่งตรงนี้เองค่ะ คนที่มีรายได้น้อยเนี่ยอาจจะได้รับผลกระทบมากกว่า เพราะว่าเป็นค่าใช้จ่ายส่วนหลักในการดำเนินชีวิตค่ะ และสำหรับคนที่ใช้ชีวิตในกรุงเทพและปริมณฑลนะคะ ก็อาจจะรู้สึกว่าจริงๆแล้วเนี่ยมันแพงขึ้นกว่านี้อีก นั่นก็เป็นเพราะในพื้นที่กรุงเทพและปริมณฑลอาหารและเครื่องดื่มแบบสำเร็จรูป มีราคาเพิ่มขึ้นมากกว่าที่อื่นค่ะ โดยเพิ่มขึ้นถึง สิบหกเปอร์เซ็นต์ หรือก็คือจากอาหารจานละ หกสิบ บาท จะกลายเป็น เจ็ดสิบ บาท และจริงๆแล้วนะคะ ก็ยังมีสินค้าในหมวดพลังงานที่มีราคาเพิ่มขึ้นด้วยเช่นกันค่ะ โดยมีราคาเพิ่มขึ้นถึง ยี่สิบสามเปอร์เซ็นต์ ในช่วง ห้า ปีที่ผ่านมาค่ะ แล้วอะไรที่ทำให้ราคาสินค้าโดยรวมปรับตัวขึ้นน้อยกว่าหมวดอาหารและพลังงาน คำตอบคือเพราะเรามีสินค้าบางกลุ่มค่ะ ที่มีราคาลดลงหรือว่าไม่เพิ่มขึ้นเลยตลอด ห้า ปีที่ผ่านมาฟังดูแล้วก็ไม่น่าเชื่อนะคะ ว่าจะมีสินค้าและบริการไหนได้บ้างที่สามารถคงราคาเดิมไว้ท่ามกลางต้นทุนที่เพิ่มขึ้นแบบนี้ ที่เป็นแบบนี้ได้นะคะ ก็เพราะว่าสินค้านั้นๆ ผลิตในประเทศที่มีต้นทุนต่ำกว่าบ้านเราค่ะทำให้สามารถคงราคาเดิมไว้ได้นานนะคะ ซึ่งนี่แหละค่ะที่เป็นตัวกดเงินเฟ้อในบ้านเรา ยกตัวอย่างกลุ่มสินค้าเหล่านี้ค่ะ เช่น เครื่องนุ่งห่มและรองเท้า ราคาลดลง ศูนย์จุดสามห้าเปอร์เซ็นต์ ของตกแต่งบ้านและผลิตภัณฑ์อื่นๆ ราคาลดลง สองจุดห้าเปอร์เซ็นต์ สิ่งทอสำหรับใช้ในบ้านราคาทรงตัว ซึ่งสินค้าเหล่านี้นะคะ ส่วนใหญ่ก็เป็นสินค้าที่มาจากประเทศจีนนั่นเองค่ะ ซึ่งก็สอดคล้องกับสถิติที่ผ่านมานะคะ ว่าคนไทยนั้นเนี่ยมีการนำเข้าสินค้าอุปโภคบริโภคจากจีน เพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่องเรื่อยๆ ห้า ปีติดต่อกันแล้ว และยังครองสัดส่วนมากถึง สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของการนำเข้าสินค้าอุปโภคบริโภคทั้งหมดเลยทีเดียว โดยการทะลักเข้ามาของสินค้าจีนที่เข้ามาในไทยมากขนาดนี้นะคะอีกหนึ่งเหตุผลสำคัญนะคะ นั่นก็คือความพยายามในการระบายสินค้าคงเหลือของจีน ที่โดนผลกระทบจากการบริโภคภายในประเทศที่ลดลง รวมถึงการกีดกันทางการค้าของสหรัฐ นอกจากนี้นะคะยังมีอีกหนึ่งสิ่งค่ะ ที่เป็นตัวกดเงินเฟ้อของไทยเราเอาไว้ นั่นก็คือค่าเช่าที่พักอาศัย รู้หรือไม่คะว่า ห้า ปีที่ผ่านมา ภาพรวมค่าเช่าที่พักอาศัยของคนไทย เพิ่มขึ้นเพียง ศูนย์จุดศูนย์ห้าเปอร์เซ็นต์ เท่านั้น เรียกได้ว่าแทบจะไม่เพิ่มขึ้นเลย ซึ่งก็เป็นผลมาจากปัญหาในภาคอสังหาริมทรัพย์ค่ะทั้งกำลังซื้อของคนที่ลดลง หนี้ครัวเรือนที่สูงขึ้น เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของ จี ดี พี รวมถึงหนี้เสียที่พุ่งขึ้นด้วย และอีกหนึ่งสิ่งที่เข้ามากดเงินเฟ้อนะคะ นั่นก็คือแรงงานต่างด้าวที่เข้ามาเป็นแรงงานในบ้านเราค่ะ ซึ่งคนกลุ่มนี้นะคะจะได้รับค่าจ้างเฉลี่ยเพียง สามร้อยถึงสี่ร้อย บาทต่อวัน หรืออาจจะยอมรับค่าจ้างที่น้อยกว่านั้นทั้งที่เข้ามาทำงานแบบถูกกฎหมาย รวมถึงที่ลักลอบเข้ามาแบบผิดกฎหมายนะคะ ซึ่งทำให้ต้นทุนการผลิตและบริการยังสามารถรักษาระดับต่ำอยู่ได้ อย่างไรก็ตามค่ะ ทั้งหมดที่กล่าวไปนี้นะคะ เป็นแค่ในส่วนของรายจ่ายเท่านั้นค่ะ แต่อย่าลืมนะคะว่าเรายังมีฝั่งของรายได้ที่ก็ต้องควรดูเช่นกัน เพราะเป็นสิ่งที่ส่งผลต่อความรู้สึกเรื่องค่าครองชีพเช่นกัน โดยเมื่อดูสถิติรายได้ของคนไทยนะคะ จะพบว่าในช่วง ห้า ปีที่ผ่านมา ทั้งคนที่ทำงานอยู่ในภาคการผลิต ภาคการบริการรวมถึงคนที่ทำอาชีพอิสระ ล้วนมีรายได้เพิ่มขึ้นพอๆกันที่ประมาณ สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ค่ะ โดยจะมีเฉพาะกลุ่มเกษตรกรที่มีรายได้เพิ่มขึ้นถึงกว่า ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ จากตัวเลขนี้นะคะก็เท่ากับว่ารายได้ของเราโตมากกว่าราคาสินค้าโดยรวมที่อยู่ที่ประมาณ แปดเปอร์เซ็นต์ แล้วก็โตพอๆกับค่าอาหารและเครื่องดื่มซึ่งเพิ่มขึ้น สิบสองเปอร์เซ็นต์ แต่ก็ยังแพ้ให้กับค่าพลังงานที่เพิ่มขึ้นถึง ยี่สิบสามเปอร์เซ็นต์ นั่นเองดังนั้นนะคะ คนที่มีรายได้โตน้อยกว่าค่าเฉลี่ย ก็อาจจะทำให้รู้สึกว่าค่าครองชีพของเรานั้นเนี่ยแพงขึ้นมากๆ เนื่องจากรายได้ของเราโตไม่เท่าราคาสินค้าและบริการที่เพิ่มขึ้น และทั้งหมดนี้ก็คือเหตุผลที่ว่าทำไมเงินเฟ้อของไทยต่ำ แต่เรารู้สึกว่าค่าครองชีพสูงขึ้นนั่นเองค่ะ